สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบอตัวด้วงนะครับ ตัวนี้ก็คือ อตัวสามสามเขาจันทร์นะครับ สามเขาจันทร์ก็คือ ด้วงที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าด้วง วัวดินนะครับ มีลักษณะ นะครับ เขาเหมือน วัวกระทิงนะครับ เห็นไหมฮะ เขาเขาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ดูด้านหน้านะครับ ลักษณะครับแบบนี้นะครับ โค้งงอเหมือนเขาวัวกระทิงนะครับ แล้วก็ ลักษณะ นะครับ เขาด้านล่างนะครับ เขาด้านล่างก็จะโค้งงอขึ้นไปรับกันพอดีเลยนะครับ เป็นลักษณะที่ด้วงที่สวยงาม แล้วก็ ทั้ง เท่าที่เขาได้ค้นพบก็ประมาณ ความยาวนะครับ ตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดถึงถึงวัดถึงก้นนี้ก็ประมาณ สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ก็ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบมิลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ เป็นด้วงที่ใหญ่นะครับอันนี้อันนี้เป็นด้วงตัวผู้นะครับนะ ด้วงตัวผู้แล้วก็มีลักษณะที่อ่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ เป็นลักษณะใหญ่ ด้วงตัวนี้ก็จะค้นพบในภาคตะวันออกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่จันทบุรีนะครับ ตัวนี้ ลักษณะนะฮะ แล้ว ที่ผมทำคลิปนี้ก็คือจะให้ดูความแตกต่างนะครับ เพราะว่าเพราะว่าบางคนเขายังไม่รู้ว่า ด้วงจันทบุรีด้วงจันทร์นะครับด้วงสามเขาจันทร์นะครับ ไม่ใช่ดวงจันทบุรีนะด้วงสามเขาจันทร์นะครับ เขามี ลักษณะคล้ายกันกับด้วง สามเขาที่ สามสามเขาเขาใหญ่นะครับ นี่ฮะ วันนี้นะครับผมจะมาให้มาดูความแตกต่างระหว่าง ด้วงนะครับ เขาจันทร์ กับด้วง สามเขา เขาใหญ่นะครับ ตัวลักษณะอันนี้ก็คือลักษณะของจันทบุรีไม่ใช่จันทบุรีเขาจันทร์นะครับสามเขาจันทร์แล้วก็คือ อ่าตรงดูตรงนี้นะฮะ อ่า เขาเขาล่างนะครับเนี่ย ก็จะมีจุดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีหน่อขึ้นมาตรงนี้ตรง ตรงด้านบนตรงนี้นะครับตรงตรงกึ่งกลางของเขานะครับแล้วก็ จะเรียวยาวขึ้นมาถึงจุดนี้เลยนะครับตรงเขาของเขานะครับ เห็นไหม เนี่ย ดูตัวนี้จะเห็นชัดเลยเห็นไหมครับ แล้วก็มีหน่อตรงนี้ขึ้นนะครับมันจะต่อกันพอดีเลยนะครับ อ่าจุดสังเกตก็คือตรงเขานี่แหละนะครับ แล้วก็เขาก็จะโค้งมนอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะ ที่ต้องแยกแยกให้ออกเลยนะฮะ ตัวนี้มันจะแยกง่ายที่สุด นะครับตัวอื่นไม่ต้องแยกละแยกเอาดูดูที่เขาอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ ด้วงสามเขาจันทร์นะครับเป็นด้วงใหญ่ที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็สวยงามนะครับเห็นไหมฮะเขาของเขา อันนี้ดูด้านบนนะครับ แล้วก็ดูย้อน ส่วนที่ เขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ดูในส่วนนี้นะฮะดูในส่วนนี้เห็นไหมครับ ด้านล่างนะฮะเขาล่าง นะ เขา มันจะไม่มี ตุ่มตรงนี้นะฮะแต่เขาใหญ่จะมีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเขาใหญ่อีกรอบนึง อันนี้ดูของจันทร์ก่อนนะครับ โครงสร้างเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เป็นด้วงใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยแล้วตอนนี้นะครับหมายถึงว่าเป็นสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือ ด้วงสามเขาจันทร์นะครับนะฮะตัวนี้ก็ แขนขานะครับ ลักษณะด้วงที่ดีก็แขนขาก็ควรจะอยู่ครบแต่ตัวนี้ น่าจะจากการต่อสู้นะครับเนี่ย ตรงเล็บเขาหายไปนิดนึง นะครับอันนี้เพิ่งได้มาแล้วก็เล็บเขาหายไปนะครับ อ่าเดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะฮะดูลักษณะนะครับจะได้จำไว้ การแยกให้ออกลักษณะเขาคล้ายๆกันนะครับนะด้วงจันทร์ อ่าจะมี ตรงเขาข้างล่างนะครับนะลักษณะเขาข้างล่างก็คือให้ดูจุดนี้ไว้เลยนะครับเขาด้านล่างนี่แหละ เราจะได้ เราจะได้ดูลักษณะเขาออกนะครับ เขาด้านล่างก็เขาก็จะมีลักษณะ อ่าเหมือนมีเขี้ยวอยู่นะครับตรงเขาล่างเนี่ยเขาบนก็ จะโค้งงอเหมือนวัวกระทิง นะครับนี่ลักษณะของเขา โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่าเขาใหญ่นะครับตอนต่อไปนะฮะ อ่าดูตัวต่อไปนะครับด้วง อ่าตัวนี้เก็บก่อนนะครับ เบาๆนะครับเดี๋ยวเล็บเขาหลุด อ่าโอเคนี่ฮะเอาเก็บเข้าไปในนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวเราดู อ่าตัวจันทร์ ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดูตัวเขาใหญ่ สามเขาเขาใหญ่นะครับ เห็นไหมฮะลักษณะตัวเขาจะเล็กกว่า นี่ฮะลักษณะตัวเขาเล็กกว่า เห็นไหมครับ เล็กกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ลักษณะ อย่างที่ผมบอกให้ดูนะฮะตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตรงที่ ตรงนี้เขานะครับ เนี่ย ตรงล่างเนี่ยฮะ เขาล่างเนี่ยอันนี้เขาจะโค้ง โค้งมนมาถึงกันแล้วก็ แทนที่เขาจะมี จุดนะครับตรงหน่อตรงตรงกลางตรงเนี้ย เหมือนเขาเขาใหญ่อะมันจะไม่มีนะครับเขาจะไม่มีอยู่ด้านบนนี้เลยนะฮะเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับนะดูดีๆแล้วก็เขาเขาก็จะไม่ยาว แต่ดูลักษณะด้านบนก็โค้งเหมือน เหมือนกระทิงอยู่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ยาวเหมือนกับ ตัวของ เขาจันทร์นะครับ ตัวก็จะสั้นกว่านะฮะ ลักษณะเขาเขาก็จะไม่ ไม่มีลักษณะที่มันโดดเด่นหมายหมายถึงว่า โค้งเหมือนกระทิงนะครับเดี๋ยวให้เปรียบเทียบกับตัวนี้อีก ให้ให้เทียบดูสองตัวเลยนะฮะ อาจจะอยู่ไหมอ่าโอเค เห็นไหมครับลักษณะ ต่างกันเยอะนะฮะ อ่าเนี่ยลักษณะขนาดนะครับ ขนาดก็ยังไม่เท่า ต่างกันเยอะแล้วก็ความโค้ง ของเขานะฮะเห็นไหมครับ เขาจันนี้จะดูสวย เหมือนกระทิงเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะอย่างที่บอกนะครับเขาจะมีตุ่มตรงนี้นะครับ ของของเขาใหญ่เนี่ยเขาจะมีตุ่มตรงเนี้ย นะครับ เหมือนสามอันน่ะ เหมือนเหมือนสามเหลี่ยมอะมันสามสามจุดนะครับแล้วก็มามารับกับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นจัน เขาจะมี ตุ่มมันจะเป็น แหลมๆขึ้นตรงนี้นะครับด้านข้างเห็นไหมฮะ แหลมๆขึ้นด้านข้างของเขาเองนะครับ เดี๋ยวไม่ให้เข้าหากันเดี๋ยวมันแกะออกยาก เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือลักษณะคร่าวๆนะครับก็คือ ความใหญ่นี่ต่างกันเยอะนะครับของจันกับ เขาจันกับเขาใหญ่นะครับ ไปห่างกันนิดนึงเดี๋ยวก็ อันนี้นะฮะลักษณะ ก็ให้เพื่อนๆดูสังเกตดูเองนะฮะบางทีก็ อาจจะดูคิดว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันจริงๆไม่ใช่นะฮะ ยังไงเขาจันก็จะ ดูค่อนข้างที่จะ สวยกว่านะครับแล้วก็ใหญ่กว่าเป็นที่นิยมกว่านะครับ รูปลักษณะนะครับเหมือนหยดน้ำนะครับแต่ตัวนี้เขาก็จะเป็น แบบตอบรับกันเลยนะฮะเนี่ย โค้งขึ้นมาเหมือนตัวด้วงด้วงกวางทั่วๆไป แต่แค่มีแค่ ตรงสามเขาขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เขาจะลักษณะเขาจะ แตกต่างเยอะนะฮะเห็นไหมครับ ยาวแล้วก็สวย เขาเหมือนกับเขากระทิงนะครับหรือเป็นพวกไดโนเสาร์ พันธุ์ โบราณนะครับ ตัวนี้ ไดโนเสาร์พันธุ์อะไรไม่รู้แหละนะครับ ต้องไปดู คือลักษณะคล้ายๆนั้นนะครับ โอเคนะฮะถ้ายังไงก็ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับ ว่าผมจะจับ อะไรมาให้ดูนะครับ ในเรื่องของ แมลงนะครับ ก็ของด้วงนะครับ อาจจะเป็นด้วงทิมนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ยังอยู่ ในช่วงของแมลงก็อยู่บนเขาอยู่นะฮะ มาก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูความแตกต่างแล้วก็ได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็ดูง่ายตรงที่เขาแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ดู ที่เขาของ ของด้วงเองนะครับ เพื่อจะแยกระหว่าง ด้วงสามเขา จันทร์กับ ด้วงสามเขาเขาใหญ่นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน